นะครับวันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
นะครับว่าทำยังไงถึงจะหายจากโรคได้
ครับผม
นะครับ ก็เป็นแนะนำผลิตภัณฑ์ชื่อว่า เอ โฟร์
ใช่ครับ
นะครับ ก็ช่วยแนะนำหน่อยครับว่า เอ โฟร์ คืออะไรครับ
คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ซึ่งคนเราเนี่ยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะมีฮอร์โมนด้วยกันทั้งคู่เพียงว่าจะไม่เท่ากันผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเยอะกว่า
ครับ
แต่ผลิตภัณฑ์ เอ โฟร์ ตัวเนี้ยมันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนทั้งผู้ชายและผู้หญิง และก็ช่วยเสริมแคลเซียม อายุของทุกคนนะครับ ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงพอขึ้นเลขสามไปแล้วแคลเซียมก็จะลดน้อยลง แต่ตัวเนี้ยจะไปช่วยยับยั้งแคลเซียม
อ่าครับ
แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญของคนเราให้ดีขึ้น ช่วยในเรื่องของระบบเลือดทุกอย่างให้ดีขึ้น ช่วยลดความเครียด แล้วก็
อืม
ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้น จะเห็นได้ว่าจากภาพถ่ายผมสมัยเมื่อก่อนเนี้ยไม่ค่อยกล้าถ่ายรูปนะ ผื่นขึ้นเต็มหน้าเลย
อ๋อแต่ตอนนี้ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็คือหน้าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ อืม นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ผิวหน้าผมดีขึ้น จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะผิวหน้าผิวตัวด้วยครับผม แล้วก็ถ้าทานคู่กับผลิตภัณฑ์ บี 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 เนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นมากเลยทีเดียว
อ๋อ
ครับผม
ก็สรุปว่าเอโฟร์ครับ
สำหรับผลลัพธ์ที่ผมได้รับนะครับ ใน ในตัวของผู้ชาย ซึ่งจริงๆของผู้หญิงเนี่ย จะได้รับผลลัพธ์ที่เยอะขึ้นกว่านี้แน่นอน เยอะมากด้วย
อืม ก็คือรับประทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ใช่ครับ
นะครับก็แต่จะก็จะแนะนำว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะเหมาะสมมากนะครับแนะนำเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคก็สรุปว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายนะครับเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ตัวฮอร์โมนในร่างกายก็อาจจะเริ่มน้อยลง
ใช่ครับ
นะครับก็อันนี้จะช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับก็ถ้าสนใจรายละเอียดของตัว เอ โฟร์ ตัวเนี้ยนะครับสามารถติดตามได้จากไหนครับ
ก็ติดตามได้จากผู้ที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณนะครับ ถ้าสนใจตัวผลิตภัณฑ์นะครับ หรือสนใจที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย ติดต่อได้เลยครับ ตามลิงก์ข้างใต้นี้ และถ้าเกิดสนใจที่จะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ เอ โฟร์ ได้มากขึ้นเนี่ย ก็ดูตามลิงก์ของคุณหมอจิรพันธ์ที่จะมาช่วยบรรยายรายละเอียดทั้งหมดของ เอ โฟร์ ให้ทุกท่านได้ทราบครับ
โอเคขอบคุณคุณโอ๊คมากครับ
ครับผม